สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 146 กันค่ะ วันนี้มีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ทั้งหมด 19 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคุณท่านวิธีการแจ้งปิดนะคะ อย่างเช่นนะคะ หากท่านสนใจบูชาหมายเลข 3 นะคะ ท่านแจ้งปิดได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพหุรมานนะคะ หรือเหรียญแม่ทัพภาค 2 ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะท่าน ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยนะท่าน เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทลงยาสีแดงนะท่านงามมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นที่ต้องการของประชาชนมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่าน หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 วันนี้ของท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมของท่านมวลสารเดิมๆนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านไม่มีหักซ่อมใดทั้งสิ้นนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ท่านใดอยากมีพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดสนใจหมายเลข 16 นะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลข 16 ได้เลยค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อสดนะท่าน ปากน้ำนะคะ เป็นรุ่นที่ 1 นะท่านเคลือบชะแลกนะคะ งามมากๆเลยนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่าน ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทางจองทันได้รายการไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 ค่ะ วันนี้นะคะคุณท่านหมายเลข 1 ค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเดิมค่ะ เนื้อทองเหลืองนะท่านปี 2482 วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ประเภทองค์พระนะคะ เป็นพระรูปเหมือนพระ รูปหล่อนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดนะคะศรัทธาหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่พลาดของท่าน องค์สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อเก่าเดิมของท่าน เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันให้ที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านมีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่านนี่ค่ะมาดูองค์พระกันชัดๆนะคะ ท่านดูค่ะตรงใต้ฐานนะคะ จะเห็นรอยจานยันท่านเต็มเลยนะคะ มีรอยจานเดิมๆของท่านเป็นจานมือนะคะ ตรงใต้ฐานอักขระไว้ว่าหลวงพ่อเดิมนะท่าน เนื้อทองเหลืองนะคะ รูปเหมือนนะคะท่านเป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อรอยองค์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะท่านใดศรัทธานะคะ จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่านแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ท่านใดไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆเลยนะคะท่าน600 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลข2นะคะท่าน รายการนี้นะคะท่านขออนุญาตนะคะ ให้กับคุณท่านได้เห็นหน้ากล่องกันชัดๆค่ะ เป็นพระปิดตานี้เป็นพระปิดตามหานิยมหลวงปู่แก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะคะท่าน ชุดกรรมการพิเศษ 5 องค์ค่ะ ปี 2500 นะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันของท่าน เก็บได้เก็บนะคะ ท่านใดจะมีบุญบารมีได้ไปนะคะท่านไม่ใช่ว่าใครจะหากันได้ง่าย ๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะท่านพระบ้านพระเก่าเก็บเขาชอบเก็บสะสมปิดตาพ่อแก้วนะคะ ท่านเก็บได้เลยนะคะ จะได้รับทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันค่ะ สังเกตนะคะ แต่ละองค์มีคราบทององค์ลงรักปิดทองทุกองค์ค่ะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะท่านเป็นหลังแบบนะคะนี่ค่ะ คราบทองนะคะ แขนขาท่านชัดนะคะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะท่าน 5 องค์แบบนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้รับทั้งหมด 5 องค์ชุดกรรมการนะคะ เดี๋ยวให้ชมตัวอย่างกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ตรงแขนตรงนี้นะคะ ท่านสังเกตเห็นไหมคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ท่านใดศรัทธาไม่พลาดนะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ เนื้องามเนื้อเก่าของท่านด้านหลังนะคะ เป็นหลังแบบค่ะ 5 องค์นะคะท่านแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 3 ค่ะ หมายเลข3รายการนี้เป็นเหรียญพหุรมานนะคะ อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ หลายท่านตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะท่านยังไม่มีรุ่นนี้กันนะคะ เป็นรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะท่าน เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะท่านจากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝ่าบาทลงยาแดงค่ะ ท่านใดถูกโฉลกกับสีแดงนะท่าน ควรเก็บนะคะ ท่านดูค่ะตัวหนุมานใหญ่ ๆ เลยนะคะ ลายเส้นคมๆของท่าน ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ เหรียญมากประสบการณ์นะคะท่าน นี่ค่ะหนุมานชัดๆเลยนะคะ เหรียญงามค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะท่านจะประกอบไปด้วย2ยันนะคะ เป็นยัน ยันพุทโธอรหังนะท่านและยันพหุรมานค่ะ องค์นี้นะคะมีหมายเลขโค้ดนะท่านหมายเลข35ด้วยนะคะเลขโค้ดต้นๆนะคะดวงใครดวงมันท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต่อโค้ดทพ.2 ต่อโค้ดทพ.2 นะท่าน รายการนี้นะคะเหรียญนะคะท่านใดศรัทธาวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะนี่ค่ะเสริมสร้างขวัญกำลังใจนะคะท่านเหรียญพหุรมานนะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ หมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพหุรมานเช่นกันนะคะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะหรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญแม่ทัพภาค2นะคะท่าน ท่านใดนะคะศรัทธานะคะอยากเช่าบูชาวันนี้ให้ทันกันนะคะมีจำนวนจำกัดของท่านได้แบ่งปันมาไม่เยอะนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาสีเขียวแล้วท่าน เขียวเหนียวซับนะคะองค์งามเช่นกันค่ะท่านดูนะคะตรงในบงแขนนะคะคุณท่านก็จะมียันนะคะ ตัวหนุมานคมๆตัวหนุมานใหญ่ๆชัดๆเลยน้องท่านหูต้องตันด้วยนะคะ เหรียญนี้นะคะท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะท่าน ด้านหลังนะคะ มีหมายเลขโค้ดทุกองค์ค่ะคุณท่านดวงใครดวงมันนะคุณท่านโชคใครโชคมันจะได้องค์ไหนไปนะคะทพ.2 นะคะต่อโค้ดด้านหลังทพ.2 ค่ะ เหรียญพระอุรมานมีประสบการณ์นะคะคุณท่านจากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชานะคะเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะท่าน วันนี้นะคะหากท่านใดรับคู่นะคะพิเศษให้เลยค่ะท่าน หากพี่น้องชาวไทยท่านใดนะคะท่านนะคะสนใจศรัทธานะคะรับคู่วันนี้แบ่งปันให้คู่นี้ที่900 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านนะคะรับ2เหรียญนะคะคู่นี้นะคะได้ลงยาสีแดง1องค์ได้ลงยาสีเขียว1องค์นะคะคู่นี้ คู่แบ่งปันให้เลยที่900 บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะหากท่านใดรับ1องค์นะคะเหรียญละ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดรับคู่คู่ละ900 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันย้ำอีกทีมีจำนวนจำกัดนะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นดวงดีของท่านไหว้ครูปี67หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะดวงดีองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เหรียญงามนะคะชื่อรุ่นดีด้วยค่ะท่านดวงดีนะคะ นี่ค่ะหน้าตาท่านคมๆนะท่านเหรียญกริบเหรียญสวยค่ะหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่าน หลวงปู่ศิลารายการนี้ท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะท่านที่450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะท่านรุ่นดวงดีนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บวันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นพญานาคเจ็ดเศียรด้วยกันนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ ต่อโค้ดหมายเลข88น้องท่านเลขคู่เลขสวยด้วยนะคะ แบ่งปันกันไปวันนี้นะคะหากท่านใดไปต่อได้หนูยินดีมากๆของท่าน หมายเลข5ดวงดี450 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏิรุ่งสีเงินรวยๆนะคะคุณท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะปี67ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญงามจริงๆเอาท่านนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆท่านมั่นใจได้เลยค่ะหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะคะเหรียญนี้นะคะเจริญพรบนนะคะ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะท่านดูหน้าเหรียญนะคะลายเส้นคมๆค่ะทั้งดวงตานะคะลายเส้นขอบปากจมูกแล้วท่าน เหรียญสวยจริงๆนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะท่านแบ่งปันให้รอบสุดท้ายวันนี้แค่วันนี้นะท่าน นี่ค่ะ แบ่งปันให้รอบสุดท้ายเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น EP นี้ EP เดียวนะคะท่านไม่งั้นหนูขออนุญาตเก็บไว้เองแล้วนะคะขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะท่านนี่ค่ะเมตตามหานิยมหากท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะโทรเข้ามาสายด่วนสอบถามกันได้เลยนะคะเหรียญเจริญพรบนรายการนี้แบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะคะเป็นเนื้อดินเผากุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกประเภทเป็นพระเบญจภาคีค่ะเนื้อดินนะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ให้พิเศษเลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูนะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีบินแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะท่านไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ จะได้รับพร้อมใบไปเลยนะท่านองค์งามค่ะผิวพระท่านงามนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆนะคะท่าน เป็นองค์เดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะคะเนื้อดินยอดนิยมค่ะ นำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชากันได้เลยนะท่านพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะรายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข8ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพหุรมานเช่นกันนะคะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิราสิริจันโทเป็นเหรียญมากมีประสบการณ์นะท่านจากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะท่านใดตามหาตามเก็บกันอยู่นะท่านวันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านไม่พลาดนะคะเหรียญนี้นะท่านเรียกกันว่าเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะคะ เนื้อชนวนมวลสารนะคะท่านเลขโค้ดมีหมายเลขทุกองค์ค่ะ ตัวหนุมานคมชัดนะคะท่านตัวหนุมานตัวใหญ่ๆคมชัดเหรียญงามมากๆท่านดูเนื้อค่ะ เส้นสายฝนเส้นขนแมวนะคะท่านวิ่งคมๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ เหรียญนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะท่านเหรียญนะคะ เรียกกันว่าเป็นเนื้อชนวนมวลสารกล่องสีเขียวนะคะท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดได้เลยค่ะ ต่อโค้ดทพ.2 ต่อโค้ดทพ.2 นะท่าน หนุมานตัวใหญ่ๆเลยนะคะเหรียญงามมากๆค่ะ ท่านใดสนใจปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านดูค่ะเส้นขอบตัดงามๆเลยนะคะ ด้านหลังประกอบไปด้วย2ยันเช่นกันค่ะท่านเป็นยันพหุรมานนะคะและยันพุทโธอรหังค่ะเสริมสร้างขวัญกำลังใจนะคะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะวันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านเหรียญงามค่ะควรค่าแก่การเก็บไว้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคุณท่านหาไม่ได้แล้วนะคะช่วงนี้นะคะท่านใดสนใจวันนี้แบ่งปันให้ที่1เหรียญ550 บาทค่ะมากันต่อเลยที่หมายเลข9ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญพหุรมานเช่นกันนะคะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิราสิริจันโท ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะองค์นี้นะคะท่านเป็นเนื้อทองแดงรมรุ้งนะคะ เนื้อทองแดงรมรุ้งค่ะต่อโค้ดทพ.2 นะคะพุทโธอรหังนะท่าน หนุมานตัวคมนะคะท่านตัวใหญ่ๆนะคะลายเส้นคมลึกค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านกล่องสีแดงเป็นเนื้อทองแดงรมรุ้งนะคะท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน มาดูเหรียญกันชัดๆนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะตัวหนุมานคมๆค่ะนี่ค่ะดูมุมไหนก็สวยนะท่านท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะวันเก็บนะคะ1เหรียญแบ่งปัน550 บาทค่ะหากวันนี้ท่านใดพิเศษรับคู่นะคะคู่นี้นะคะแบ่งปันให้เลยที่900 บาทค่ะ หากท่านใดรับ1เหรียญนะคะเหรียญละ550 บาทหากท่านใดรับคู่นะคะได้ไป2เหรียญเป็นเนื้อชนวนมวลสาร1องค์เนื้อทองแดงรมรุ้ง1องค์คู่นี้ที่900 บาทค่ะ900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10รายการนี้นะคะเป็นเหรียญบารมีสิริจันโทเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองของหลวงปู่มหาศิรานะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะคะท่าน เหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะคะชื่อรุ่นดีค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านดูหน้าเหรียญค่ะ คมสวยมากๆเลยนะคะดวงตานี่เห็นเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดของท่านลายเส้นตรงหน้าผากนะคะเรียงชิดติดกันค่ะ เหรียญงามมากๆค่ะขอแบ่งปันนะคะเหรียญนี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขโค้ด777ด้วยค่ะบารมีสิริจันโทนะคะพิธีเสาห้าค่ะ เก็บได้เก็บน้องท่านแบ่งปันนะคะเหรียญนี้ที่500บาทเท่านั้นค่ะท่าน500บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้เป็นเหรียญเหนือดวง2อายุธนมงคล80ปีค่ะท่าน องค์นี้นะคะเนื้อลงยาค่ะท่านเนื้อลงยาสีเขียวหน้ากากทองด้วยนะคะ เป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะท่านเป็นรุ่นแรกเลยนะคะเหนือดวงนะคะ เป็นรุ่นแรกที่ออกมานะคะท่านแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากๆนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน องค์นี้หน้ากากทองเป็นเหนือดวงรุ่นที่2ขอแบ่งปันให้เลยที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะท่านเหนือดวง2ปี67ค่ะ ต่อโค้ดสรนะคะท่านหลวงปู่ศิราหมายเลขโค้ด507ค่ะท่านดูเส้นสายฝนนะคะเส้นขนแมววิ่งคมๆเลยนะคะแบ่งปันให้เลยที่500บาทเท่านั้นของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะมากันต่อเลยที่หมายเลข12ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระฉลอง25พุทธศตวรรษนะคะองค์นี้ค่ะ องค์งามนะคะเศียรท่านแหลมของท่านเป็นหน้ากากทองด้วยนะคะท่านจะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะวันนี้แบ่งปันให้เลยที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นน้องท่านด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านเป็นพระเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเกศทะลุซุ้มเลยนะท่านลายเส้นคมสวยตามธรรมชาติค่ะท่านดูนะคะฐานท่านสูงฐานท่านเต็มไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะอกท่านเต็มของท่าน ได้รับองค์พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมของท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะได้องค์นี้ไปบูชาได้สวยๆเลยค่ะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีของท่านองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะใต้ฐานมีฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกค่ะนิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะท่านดูเส้นผงเกศานะคะองค์งามมากๆค่ะ ปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะท่านเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ ปิดตราปลดนี้ขอแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลข15ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะท่านพิมพ์นี้เป็นพิมพ์กนกข้างค่ะท่านดูนะคะลายกนกข้างชัดๆเลยนะคะสองข้างซ้ายขวานะท่านเส้นผงเกศาเดิมๆค่ะใต้ฐานมีฝังตะกรุด1ดอกนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่านเป็นเลี่ยมกรอบจิวเวลรี่นะคะ ลงยาด้วยนะท่านงามมากๆเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะท่านใดศรัทธาองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500บาทค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลขนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อสดน้องท่านพระผงของขวัญปากน้ำของหลวงพ่อสดนั่นเองค่ะ เคลือบชะแลกนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งของท่าน นี่ค่ะ หน้าตาองค์พระท่านยังชัดนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมของท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อผงจะบิ่นจะแตกจะหักน้องท่านองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเคลือบชะแลกนะคะ หลวงพ่อสดปากน้ำขอแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาขออภัยด้วยนะคะท่านเป็นพระผงสุพรรณค่ะ องค์นี้นะคะ พระผงสุพรรณท่านดูนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะคะ อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ พระผง สุพรรณนะคะท่าน กรุเดิมๆเนื้อเดิมๆเลยนะคะ องค์ปิดทองทั้งองค์ค่ะ แบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 18 ค่ะ หมายเลข 18 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังคำท่าน แผ่นทองนะคะท่านปิดทองทั้งองค์ทั่วองค์เลยนะคะ องค์งามค่ะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ แบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลข 19 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าค่ะท่าน พระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะท่านเป็นพิมพ์สองหน้าหัวกลับด้วยนะคะ เนื้อสำริดเงินค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้นะคะ พระมเหสวนนะคะท่านที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจอยากบูชาอยากเช่ารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะท่านวิธีง่าย ๆนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลของค์นั้น แล้วก็สายด่วนสายตรงมาหาหนูได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะท่าน ไม่มีค่าบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถแอดเข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆเช้านะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ